สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นใต้ร่มเย็น ออกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อชุบนิกเกิลค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดที่ต้องการให้หาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ